สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานทอฟฟี่กระดาษสากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง ทอฟฟี่ของเรานะคะ สวยงามน่ารักแล้วก็น่ากินมากๆเลยค่ะ เราก็ทำมาจากกระดาษสาที่เอาไว้ทำเป็นดอกไม้นะคะ วันนี้เราก็เลือกเป็นทรงกลมแบบนี้ค่ะ จะมีสีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ สีสวยทั้งนั้นเลย และอย่าลืมนะคะ ด้านข้างของเขาจะต้องเป็นหยักๆมนๆกลมๆแบบนี้ด้วย ต่อจากนั้นนะคะก็จะทำโฟมเอาไว้เป็นฐานนะคะ เราจะมาดูด้านกว้างของเขานะคะ วัดได้ 2 เซนค่ะ ส่วนด้านยาวนะคะก็จะเป็น 2 เซนครึ่งนะคะ ความหนาก็อยู่ที่ 1 เซนค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมีเชือกนะคะ สีทองหรือดิ้นสีทองค่ะ เราก็จะตัดออกมา 20 เซนติเมตรนะคะ เอาไว้ผูกให้สวยงามค่ะ และก็มีหนังสติ๊กนะคะไว้รัดนะคะ ด้านข้าง มีเหรียญและกรรไกรค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะมาเลือกสีนะคะที่จะมาทำทอฟฟี่กัน เราจะเลือกเป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ จะหยิบออกมา 2 แผ่นนะคะ แล้วประกบกันเพื่อจะให้ทอฟฟี่ของเราไม่บางจนเกินไปนะคะ แบบนี้เลยก็หันด้านที่เราคิดว่าสวยงามนะคะ จากนั้นก็จะนำเอาโฟมค่ะ มาวางไว้ตรงกลาง แบบนี้เลย โฟมนี้ก็เป็นตัวฐานนะคะ และก็เหรียญค่ะ มาวางไว้ข้างบน ทีนี้เราก็จะนำตรงข้างล่างนะคะ พับขึ้นไป พยายามให้ปลายของเขาค่ะ นี่นะคะ กระเถิบขึ้นไปหน่อย และให้ปลายของเขาคลุมตรงนี้นะคะ แล้วก็พับตัวข้างบนลงมา ตัวปลายของเขาจะได้ไม่เหลื่อมออกไปข้างนอกนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเอาหนังสติ๊กนะคะ มาผูกด้านบน เวลาผูกนะคะ เราจะพับไปตามเหลี่ยมของตัวโฟมนะคะ แล้วก็จับอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มัดสัก 2 หรือ 3 เที่ยวนะคะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้ เวลาดึงเขาก็จะบานๆแฉกๆแบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ พอเรามัดเสร็จทั้งสองด้านแล้วนะคะ เราก็มาดึงตรงนี้นะคะ ตรงปลายทั้งสองด้านให้สวยงามค่ะ พยายามทำให้สวยนะคะ เพราะว่าตัวทอฟฟี่จะสวยก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราหันอีกด้านนะคะ อีกด้านหนึ่งจะไว้โชว์เลย คือด้านนี้ นี่ค่ะ ทำให้สวยงามเลย พอเราดูว่าสวยงามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำเอาดิ้นทองนะคะ มาตกแต่งดิ้นทองนี้ก็ตัดมา 20 เซนติเมตรนะคะ เราจะหันด้านที่ไม่สวยขึ้นข้างหน้าก่อน คือด้านที่มีกระดาษคลุมมาข้างหน้านะคะ หันด้านนี้แล้วก็ ผูกเชือกค่ะ เนี่ยค่ะ ผูกแบบนี้แล้วก็ หันมาด้านที่สวยนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะทำเป็น หูกระต่ายค่ะ อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะผูกแบบไหนก็ได้นะคะ เราก็จะผูกให้มีความสวยงาม ค่ะ ก็ผูกไปค่ะ ผูกสำเร็จไปข้างหนึ่งแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดปลายนะคะ นี่ค่ะ สวยงามแล้ว เราก็ทำอีกข้างหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ได้ตัวของทอฟฟี่ที่สวยงามน่ารักและก็น่ากินมากๆเลยค่ะ พับไม่ยากเลย ใช้เวลาก็ไม่มากด้วยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ